Again, again.
เอาใส่แขนสั้นแล้วเหรอ
โอเคครับ หมีมีอะไร หมีมีอะไร
หมีมีตูน
Daddy อะไร
Daddy อ้าว
ยาย อ่ะดีๆ Daddy เอิญใช่ไหม Daddy อะไร
ดาว
ช้าๆ Again, again. Daddy อะไร
Daddy
Daddy เอิญ ยายอะไร ยายอะไร
ยายน้อย
ยายน้อย แล้วก็ใครอีก
ตา
ตา ใครอีก
พี่สา
พี่สา ใครอีก
ปูปู
ปูปูอะไร
เดี๋ยวปูปูเอส
เออ โอเคนะ ยิ้มหวาน อ่ะ ปิดเอง ปิดเอง ปิดยังไงครับ